สวัสดีครับ เจอกันกับผมอีกแล้วนะนายพุทธบุตรหนูอย่างนะครับมาวันนี้มาแบบบ้านๆหน่อย เสื้อผ้าก็ สกปรกนิดหนึ่งนะขำๆนะครับ ก็มีพัสดุมาส่งนะครับ เป็นของพี่โจนะในกลุ่ม Thailand Insect Hunter กลุ่มถ่ายมาโครด้วยผมอยู่นั่นแหละคือพี่เขาวานให้ผมช่วยสั่ง Velbon นะครับ เป็น Super Mag Slider ก็คือเป็น Slider Rail ที่เอาไว้ ใช้สำหรับการถ่ายภาพนะครับ ไม่ว่าจะในเรื่องของ Focus Stack คือการเลื่อนเข้าเลื่อนออกทีละนิดเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยได้แทนที่เราจะต้องไปถือแล้วเลื่อนกล้องเข้าออกด้วยตัวเองนะครับ นะตัวนี้ราคา 99.99 เหรียญก็คือ 100 เหรียญนั่นแหละรวมส่ง DHL แล้วจากเมืองจีนนะครับ นะ นี่กล่องก็ประมาณนี้นะมาเปิดดูข้างในมีอะไรบ้าง นะครับ เจอคู่มือเล็กๆผมก็อ่านไม่ออกหรอกนะครับเพราะเป็นภาษาจีนเพราะฉะนั้นเราก็ข้ามมันไป ตัวเรลเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมเล็กน้อย นะดูอุปกรณ์เสริมก่อน ก็เป็นพวก adjuster ทั้งหลายนะครับ นะจากสเปคเจ้าตัวนี้ก็เป็นเรลที่ขันได้แบบ2ทิศทาง ก็คือทั้งแนวฉากแล้วก็แนวตั้ง นะครับ แงะดูกัน หน้าตาเป็นอย่างนี้ ภูมิฐานดีนะครับนี่ก็เป็น จุดที่ไว้ยึดไว้เมาส์กล้อง อื่นๆก็ทั่วไปนะครับบิดได้2ตัวพร้อมกัน อยู่ด้านเดียวกันนะ บิดตัวนี้ก็จะเป็นการเลื่อนด้านนี้ เห็นหรือเปล่าเอ่ย นะครับ ถ้าบิดทางนี้ก็จะเป็นเลื่อนเข้าหน้าหลังอย่างนี้ หลักการทำงานก็ประมาณนี้นะครับนี่คือจากที่บิดดูแล้วก็ ละเอียดดีนะครับเพราะว่าใช้เป็นแบบเกลียวไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าจากตรงนี้นะก็เป็นการหมุนเกลียว แล้วก็เราสามารถยึดไทรพอดตรงนี้ได้เลยโดยตรงนะครับ น้ำหนักก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าตามสเปคมันเท่าไหร่แต่ก็พอๆกับกล้องคอมแพคตัวหนึ่งนะ ก็ไม่เบาเลยขาตั้งที่ใช้ก็ควรจะต้อง มีมาตรฐานนิดหนึ่งไม่งั้นเวลาใช้ก็โคลงเคลงแน่นอนนะครับวันนี้ก็มาแกะกล่องให้ดูแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับดูๆแล้วมันก็ ไม่มีอะไรที่มัน จะ maintenance ได้ยากมากมายนะครับก็ใช้งานง่าย ถอดประกอบง่ายอะไรง่ายเสียก็น่าจะหาอะไรได้ทั่วไปนะครับ โอเคแกะกล่องแค่นี้แหละนะของคนอื่นเขาไม่อยากเล่นมากนะครับ <laughs> เราไปเจอกันใหม่ครับกับผมนายพุทธพลหนูอย่างสวัสดีครับ